ราศีตุล ชีวิตเหนื่อยและต้องยอมเสียสละหลายอย่าง เพราะเป็นปีที่ต้องทำงานเพื่อมวลชน หรือทำเพื่อส่วนรวมมากกว่า งานที่เป็นลักษณะส่วนตัว ซึ่งบางสิ่งที่ไม่น่าเป็นปัญหาก็จะมีปัญหา เรื่องการเรียนอาจมีเหตุให้สะดุด เพื่อนฝูงลูกน้อง บริวารทำให้ปวดหัว พึ่งพิงอะไรไม่ได้โดยเฉพาะเพศชาย ปัญหาส่วนใหญ่มาจากปัจจัยภายนอก โดยเฉพาะปัญหาในเรื่องคนทั้งพูดจาไม่รู้เรื่อง ทั้งดื้อดึง คุณต้องใจร่มๆตั้งสติดีๆ ถือซะว่าเป็นปีที่จะ up level ขึ้นไปในอีกระดับ ความอึดและความอดทน เรื่องลาภผลเงินทอง ถือเป็นปีที่ไม่มีความสนใจในการแสวงหาผลประโยชน์ หรือเงินทองมากนัก ส่วนใหญ่มักจะทำเพื่ออุดมคติ และมีแนวโน้มว่าจะเสียมากกว่าได้ อย่าพยายามไปกับหมู่คณะ อย่างไรก็ตามด้วยจังหวะและเวลา อาจจะสร้างผลงานที่โดดเด่นเฉพาะทาง และสร้างรายได้แบบเฉพาะตัว เป็นผลงานที่ดีเลิศโด่งดังเป็นอมตะ สุดท้ายหากอยากมีโชคมีลาภให้ทำอะไรเงียบๆคนเดียวอย่างอดทน ด้านสุขภาพ ระมัดระวังความเจ็บป่วย เกี่ยวกับกระดูกสันหลังหรืออาการปวดหลัง ปวดกล้ามเนื้อ เคล็ดขัดยอกอยู่เป็นระยะ รวมทั้งอาจมีอาการจุกเสียด มีลมในกระเพาะ โรคกระเพาะ อย่าปล่อยให้ท้องว่าง ทานอาหารให้ตรงเวลา ห้ามอดข้าวอดน้ำ กลั้นปัสสาวะระยะยาวมีโอกาสเป็นนิ่ว ในด้านความรัก สำหรับคนโสดมีนิยามความรักแบบอุดมคติ หรืออาจจะตั้งมาตรฐานไว้ค่อนข้างสูง เน้นความซื่อสัตย์จริงจัง และจริงใจ ซึ่งทำให้ต้องทำใจให้มากหน่อย ในปีนี้จะรักจะชอบใคร มักไม่เป็นไปตามที่หวัง แถมยังพาปัญหามาให้เครียดอีกด้วย สำหรับชีวิตคู่ คนรักมักดื้อหัวรั้นเอาแต่ใจตัวเอง ทำตัวอย่างกับเด็ก แต่คุณก็จะอดทนและพยายามปรับตัว เพราะถือว่าได้เลือกมาแล้วค่อยบอกค่อยสอนกันไป สีทอง ส่งพลังที่ช่วยให้คุณดูแพงสร้างพลังบวก สื่อถึงความสูงส่งความสำเร็จ และความรุ่งโรจน์ สีเงินสร้างความดูดีสง่างาม แสดงถึงความเข้มแข็ง ความทันสมัย นอกจากนี้ยังช่วยให้ผ่อนคลายความขัดแย้งทางอารมณ์จิตใจ และสร้างสติปัญญา